ชมอันนี้เมื่อสักครู่ยายปิกใช่ไหมคะมายายจวงดีกว่าค่ะยายจวงเขามีเรื่องราวที่ไม่ต้องกินจุบจิบละ
จ้ะ อา อ้าว ทำไมอะ
เพราะว่ามากินจุ๊บแจงดีกว่าอ่างงไหมมีแต่จอจานคืออย่างนี้ค่ะแม่จุ๊บแจงของเราเนี่ยแหละค่ะคือแม่ทำน้ำพริกอ่านะคะแล้วก็คือใช้ชื่อของตัวเองจากละครเนี่ยแหละค่ะละครพรหมลิขิตใช่ไหมคะ
เออดีๆ ๆ ค่ะ เออ จ้ะ
ก็คือแกแจ้งเกิดจากชื่อแม่จวงไงก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ตัวเองเลยนะคะว่าแม่จวงยกนิ้ว
เออ เออ
แล้วมาพร้อมกับเพื่อนสนิทนะคะพี่จอยกิติยานางแบบแล้วก็นักแสดงยุค เก้าสิบ ที่กลับมาจากเยอรมันค่ะก็คือมาอยู่ไทยถาวรนะคะก็เป็นเพื่อนกันนะเนาะช่วยกันทำมาหากินใช่พี่จอยเมื่อก่อนดังมากนะคะ
อืม เคยเห็นหน้าอยู่ ค่ะ จ้ะ
วันนี้ค่ะจึงมารับบทเป็นแม่ค้าช่วยเพื่อนสนิทขายของไปก่อนที่จริงแม่จุ๊บแจงก็มีทั้งร้านเสื้อผ้าแบรนด์ของกินเสาะหาของเด็ดของดังอุ้ยมาบอกต่อตลอดนะคะสนุกมากแกบอกว่าแกชอบขายแก
อืม ค่ะ
enjoy การเป็นแม่ค้าได้พูดพูดแบบพูด
อืม
พบปะผู้คนได้
ใช่
อืม
คุยกับลูกค้า
ถูกต้องมันน่ารักมากแต่มันมีสิ่งหนึ่งเกิด
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะ
ขึ้น มีแบบว่าขายของดีจนความดันขึ้นเลยนะ
ฮะ
อ่าจริงอ่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ความดันขึ้นค่ะ ต้องเดินไปซื้อยาความดัน ความดันสูงค่ะ เจอคนเยอะไงคะ ขายของก้มๆหยิบหยิบคิดตรงคิดเงิน นางความดันขึ้น
ถ้าถูกใจว่าขายดีจนความดันขึ้นก็ได้
เออ
ขายดีมากค่ะขายดีมากใช
ค่ะค่ะ ความดันขึ้นเลย
่
เข้าใจคนวัยนี้
เลิศนะ
ก้มๆเงยๆหยิบตังทอนไงแล้วจะคุยกับลูกค้าอีก
เออ
โอ้ยหน้ามืด
อ๋
เออ ต้องไปซื้อยาความ
เออ
อ
ดัน
<laughs> ตลก